ครับคุณผู้ชมนะครับวันนี้ก็ไปไม่ถึงนะครับสำนักปู่คำแสนนะครับต้องไปไกลนะครับก็เอารถมาจอดบ้านคุณพี่ ที่นี่ อ๋อต้องขอบคุณพี่บ้านจอดรถมาเด้อพี่เด้อ
ครับครับครับ
ฝากรถเลยเด้อ
บ้าน
โอ้ย
คุณพี่ขายปลาทู
โอ้พี่ขายปลาทูบ่
ครับ
โอ
ปลาทูนึ่งเหรอ
้ ปลาทูหนึ่ง ครับฝากรถจอดรถขุมทรัพย์พญานาคไปด้วย
ครับ
ไปบ่ได้เลยเหรอพี่
ไปว่าได้
ไปบ่ได้
มีแต่เดินไปแหละครับถึงจะได้
โอ้เดินไปยังลำบากอีกบ่
ครับ <laughs> น้ำท่วมเลย
อ่ะเดี๋ยวหาเลขหาหมานำกันเด้อครับผม
ครับครับครับ
ครับผม โอ้น้ำเยอะจริงๆ ท่วมมาแล้วพี่ โอ้จะไปหาปู่คำแสนสงสัยจะต้องเดินลุยน้ำแล้ว โอ้ นี่ฮะ น้ำท่วม น้ำท่วมหมดแล้ว ปกติมันข้ามนี้ได้เลยวะแต่ก่อน
ข้ามได้
โอ้น้ำเต็มหมดเลยใช่ไหม
ปีที่แล้วก็ข้ามได้
อ๋ออันนี้คือถือยังไม่เยอะนะ <laughs> เนี่ยตำหนักปู่มองไปไกลๆ เดินลุยต่อคุณผู้ชมครับเพื่อ FC เรามาตามตัวเลขปู่คำแสนด้วยกันนะครับคุณผู้ชม นะครับตามตัวเลขโค้งสุดท้ายปู่คำแสนนะครับคลิปนี้นะครับจะบอกตัวเลขเน้นๆนะครับต้องดูให้จบด้วยนะคลิปนะฮะ พลาดไม่ได้นะครับเนี่ย น้ำท่วม เดินแล้วเหนื่อย ไปดูกันครับ ครับคุณผู้ชมโอ้โหนี่ฮะที่ทางที่เราจะไปฮะ ดูน้ำครับคุณผู้ชมนะครับต้องลุยน้ำเข้าไปนะครับ ก็มีรถกระบะมาจอด วางไว้ตัวนี้ด้วยนะครับ ทะเบียนโอ้ยทำไมทะเบียนซ้ำกันนะ3 3 8 3 6 3 8 3 6นะครับ ก่อนที่จะไปที่ ปู่คำแสนนะครับก็จะมี โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตโหลดเข้าไป โอ้โห ห้ามเข้าเลยนะรถเนี่ย โอ้โห ต้องโชว์ขาอ่อนหน่อยละคุณผู้ชมเอ้ย เดี๋ยวขอขยับกางเกงขึ้นหน่อย โอ้ยนานๆทีได้เล่นน้ำ อากาศเย็นเลยนะครับ โอ้ ครับคุณผู้ชมที่มองเห็นไกลๆนะครับ ก็ ศาลองค์เจ้าปู่กาดำนะครับคุณผู้ชมนะครับมา ถึงแล้วเรามาถึงแล้ว ดูว่าปู่จะอยู่หรือเปล่านะครับน่าจะอยู่นะ พอน้ำท่วมปู่อาจจะไปไหนยาก คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตัวเลขนะครับเดี๋ยวดูคลิปนี้จบนะครับตัวเลขอยู่ตรงไหน ต้องอยู่ในคลิปนี้แหละ นะครับเดี๋ยวจะ ตามดูให้นะครับตัวเลขอยู่ตัวไหนตรงไหน อยู่ในคลิปนี้แหละครับต้องดูให้จบด้วย โอ้ยน้ำท่วม เดินจนเหนื่อย หอบแล้วครับเนี่ย ถือเครื่องดื่มด้วยนะ นี่ครับ วิหาร องค์เจ้าปู่กาดำนะครับ ก็ยังไม่เสร็จ เจอฝนตก ทุกวันสร้างยังไม่เสร็จนะครับ ครับ สาธุ สาธุ อ่ะ เดี๋ยวเราไปตามตัวเลขกับปู่ สนทนากับปู่ครับ ปู่จอดรถอยู่ น่าจะอยู่ข้างใน โอ้ สวัสดีครับปู่ โอ้ย ฝนตกมาไม่ได้ <laughs> น้ำท่วมไม่กล้าขับรถมา <laughs> โอ้ย ทำบาปผิดพันแท้ ขับรถไม่คล่อง นะครับ
รักใคร
คนเดียวครับปู่ วันนี้มาเดียว
วันนี้มาเดียว
มาเดียวเลยครับวันนี้ น้ำท่วมมีใครมาด้วยเลย
ดีแล้ว
ไปหาปู่ ร่มรื่น เจอน้ำเจอฝนตกมาถึงปู่ร่มรื่นเลย ครับ เดี๋ยวขออนุญาตไหว้ปู่ก่อนครับ
ให้กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมิน เป็นกำลังใจให้ ช่องขุมทรัพย์พญานาค วันนี้ เข้ามาแล้วก็มา say hello ก่อน เดี๋ยวใครมาไม่ทันก็อดได้นะ เหมือน งวดที่แล้วใครมีโชคมีลาภบ้างเอ่ยใน TikTok ใครได้โชคได้ลาภบ้าง ยังไม่มีคอมเมนต์ อ่านไม่ได้หรอก ต้องคอมเมนต์มาก่อน เครือข่าย ไม่สมบูรณ์
อ๋อ เน็ตไม่สมบูรณ์หรือเปล่าตอนนี้
เพราะว่าอากาศมันแปรปรวนฝนตกน้ำท่วม เป็นยังไงบ้าง FC ทุกท่าน สุขสบายกันไหมเอ่ย ยังอยู่กันไหม เข้ามาชมกี่คนแล้วเนี่ย
เราจะเน็ตไม่เสถียรบ่
จ้า สาธุจ้า ดูจะคือภาษาอังกฤษด้วยพูดไม่เป็น <laughs> ไหน ขอเสียง คนมีโชคมีลาภหน่อยสิจ๊ะ สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีจ้ะ เข้ามาถึงก็ถามเลขเลยเนาะ ยังไม่บอก จัดแล้วเลขอะไรงวดนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า พูดคุยทักทายกันก่อนนะ สวัสดีค่ะสวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเนาะ เป็นยังไง งวดที่แล้วครับไปลืมซื้อค่ะไม่เป็นไรงวดที่แล้วลอตเตอรี่90ด้วยจ้าสาธุจ้าร่ำรวยร่ำรวย วันนี้ก็ขอ ทักทายก่อนเนาะทักทายก่อนขอหัวใจขอกุหลาบกุหลาบ <laughs> ขอกุหลาบก่อน ขอกุหลาบก่อนใครที่มีโชคมีลาภนะส่งกุหลาบมาส่งหัวใจมาหนูมีโชคมีลาภบอยจา งวดที่แล้วเป็นยังไง ได้กันไหม ถูกกันไหมหรือโดนกิน
90เต็ดเต็ดยังไม่ถูกไม่รู้จะว่าไงนะปู่เนาะ
หรือ โดนบ้างไม่โดนบ้างถูกบ้างไม่ถูกบ้างมันก็เป็นธรรมดาเนาะ สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจ้าสุขภาพร่างกายแข็งแรง จ้า คือบางคนเนี่ยเข้ามาก็จะถามเลขอย่างเดียวเนาะจังหวัดไหนก็ช่าง รู้ว่าอยากซื้อรู้ว่าอยากได้ รู้ว่าอยากถูก นะ แต่ก็ต้องรอเวลาไม่ใช่ว่าปึ๊บปั๊บมาถามให้อะไรไม่ถามสารอะไรนะเขาเรียกอะไร
สารทุกข์สุขดิบ
สารทุกข์สุขดิบไม่ถามเลยว่าเป็นยังไงบ้างน้ำท่วม สบายดีไหมถามเม้นมาปุ๊บถามเลขอะไรเลขอะไรเลขอะไรไม่ถามความสุขความลำบาก ของทุกคนฉะนั้นเรามาไลฟ์สดเราถามว่าทุกคนเป็นยังไงสุขสบายดีไหม เป็นยังไงน้ำท่วมกันไหม ใช่ไหม โควิดระบาดเยอะก็ดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองเราต้องถามไถ่กันก่อนนี่คือเขาเรียกมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ตอนนี้น้ำก็ท่วมหลายๆจังหวัดก็เป็นห่วงทุกคนทุกท่าน
ครับ รวมทั้งปูด้วย
ใช่
ปูออกไม่ได้เลยตอนนี้
ออกไม่ได้ตอนนี้สำนักก็น้ำท่วมไปไหนไม่ได้ออกไม่ได้ถามแอดมินดูได้เลยว่าต้องจอดรถไว้ประมาณครึ่งกิโล
เดินมา ครึ่งกิโล เดินมา
อยู่สกลไม่ท่วมค่ะ ลูกหลานปึกจ้ะ วัคซีนรอก่อนจากเพราะว่าตอนนี้ก็ห้ามคนเข้าคนออกก็จะให้เฉพาะคนใกล้ชิดนะเข้ามา ขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมคอมเมนต์ถามไทย นะ ดูแลสุขภาพ ตัวเองด้วยนะทุกคนเป็นห่วงทุกคนนะก็ ให้มีโชคมีลาภทุกคนสำหรับคนที่ เข้ามารับชม เข้ามากดไลค์เข้ามากดแชร์ อยู่รอดปลอดภัยเนาะอยู่ระยองน้ำไม่ท่วมค่ะเชียงรายฝนตกหนักเลย อยู่นี่ก็ตกหนัก3 วัน 4 วันแล้วน้ำท่วมถนน ขาด ฝั่งข้างล่างแต่ว่าถนนเราไม่ขาดขาดข้างล่าง นั่นเห็นไหม ไม่ถามกันเลยถามหวยเลยเป็นอันดับแรกไม่ถามเลยว่า ฝนตกไหมคะน้ำท่วมไหมคะ <laughs> พากันทานข้าวหรือยัง กรุงเทพฝนตกหนักเลยค่ะ จ้าสาธุ ก็ก่อนที่เราจะร่วมทำบุญ เนาะ เราต้องดูตัวเองด้วยกำลังตัวเอง ทำเท่าที่ทำได้ เราต้องช่วยเหลือตัวเองก่อนให้ผ่านพ้นวิกฤตอุปสรรค ไม่ใช่ว่า ได้ 1,000 แล้วโอนมาให้ปู่500มันเกินกำลังตัวเอง <laughs> จ้า น้ำท่วมถนนจ้ะ อ่ะ งวด ทุกคนชอบตัวอะไร ขอให้ปังๆนะครับบางคนก็ได้ไปแล้วเพราะว่า ปู่ให้ไปซื้อ ลอตเตอรี่ก่อนหาซื้อลอตเตอรี่ก่อน เนาะเผื่อ มันมา90งวดที่แล้วก็คนก็ได้ลอตเตอรี่กันเยอะมากมายเหมือนกัน ก็ดีใจแล้วก็ดีใจที่ ได้มีความสุขกับการถูกหวยถูกรางวัลลอตเตอรี่ เนี่ยแสดงว่าเป็น FC จริงๆนะนี่รู้เลขปู่ให้ไปก่อนนี่ ได้ลอตเตอรี่49มา1ใบค่ะ ก็ให้ถึง200คนก่อนเดี๋ยวปู่จะบอกเลข200ตอนนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ไม่รู้เท่าไหร่แล้วปู่
144 ให้ถึง200คน
กด ให้กดแชร์ก่อนนะ
ให้กดไลค์กดแชร์ก่อน
จะได้คน
ให้ถึง200คนก่อนเดี๋ยวจะมาสรุปให้ว่าตัวไหนบนตัวไหนล่าง เดี๋ยวจะมาสรุปให้
ปู่ฝันดีด้วยงวดนี้
เพราะว่าเมื่อคืนก็ฝันว่า ได้ เอาพระพุทธรูปขึ้นมาจากดิน เอาพระพุทธรูปขึ้นมาจากดิน ความฝันเมื่อคืน ให้ลูกมีโชคมีลาภขอให้ทุกคนมีโชคมีลาภขอบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำ ช่วยดลบันดาลประทานพรให้ทุกคนที่เข้ามารับชมที่เข้ามาพูดคุยกันเนี่ยให้มีโชคมีลาภมีถูกรางวัลใหญ่ๆงวดนี้ประจำวันที่1 ตุลาคม 64ขอให้มีโชคมีลาภทุกคนขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปังขอให้รวย นี่คือสิ่งที่ทุกคนปรารถนา เข้ามาเยอะแล้วก็ จดเอานะจดเอาอันนี้เป็นตัวที่ปู่เน้น ตัวที่ปู่เน้นแล้วก็ปู่ฝันติดต่อกันมาแบบนี้ ปู่ว่า49 49อาจจะมาข้างบน49อาจจะมาข้างบน ถ้าเป็นเลข49ก็ให้เล่นได้อยู่349 349หรือ749ส่วนล่างนั้นเน้นไปที่17 17จะลงล่าง49จะมาบน200กว่าคนแล้วอันนี้ปู่บอกไปแล้วนะให้49จะขึ้นบน17จะลงล่าง ใครฟังทัน นั่นแหละ ซื้อแค่นั้นพอ เพราะว่า เรื่อง7ล่างจ้ะใช่ 49อั้นแล้ว อั้นแล้วเพราะว่าปู่ให้ไปตั้งแต่ วันที่เท่าไหร่ตั้งแต่ต่องวดตั้งแต่ วันที่17เราทำพิธีเชิญทวารบาลมา ปู่ก็ให้ไปตั้งแต่วันที่17 17กับ49แต่ตอนนี้มาฝันว่า เรายกพระพุทธรูปขึ้นมาจากดินเนี่ยขึ้นบนพระพุทธรูปก็ถือว่าเป็นเลข9แล้วก็มีเด็กทารก4คนก็ยกขึ้นมา ปู่เขียนไว้ในเสา เขียนไว้ในเสาเนี่ยปู่กลัวว่ามันจะสลับเปลี่ยนกันเมื่อก่อนปู่ให้317กับ49แต่ว่าปู่กลัวเปลี่ยนว่า49ขึ้นมาอยู่บน เล่นได้แค่นี้แหละ จ้า49งวดนี้ปู่ชอบ49 49ถ้า3ตัว349ถ้า3ตัวนะ ได้17นี่ก็คือ อาจจะลงล่างลง7อาจจะมา17อาจจะมาล่าง ก็ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกคนรวยถูกหวยกัน ทั่วหน้าให้ได้ นะก็ทักทาย FC แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเยอะกว่านี้เดี๋ยวโดนบล็อก เดี๋ยวโดนแบน
แบนบ่อยไหมปู่
คนที่ชอบก็มี คนที่ไม่ชอบก็มีคนที่รักเราก็มีคนที่เกลียดเราก็มีคนที่ให้กำลังใจเราก็มีคนที่คอมเมนต์ดีก็มีคนที่คอมเมนต์ด่าก็มีมันเป็นตามธรรมดาฉะนั้นเราไม่สามารถทำให้คนทั้งโลกยอมรับเราหรือรักเราได้ฉะนั้นเขาจะเม้นด่าเม้นเกลียดเม้นไม่ชอบเม้นว่างมงายก็อันนั้นเป็นสิทธิของเขาเขาเป็นสิทธิที่เขาจะแสดงออกได้ฉะนั้นเราอย่าไปโกรธเขาอย่าไปเกลียดเขาก็พอเราก็อนุโมทนาสาธุ เนาะ ก็อวยพรให้คนที่เขาเชื่อ เขาศรัทธาแล้วเขา เล่น เขาซื้อ หวย ตามที่ จ้า ฉะนั้นก็ ไม่มีอะไรมากที่จะให้นอกจากคำอวยพรเท่านั้นเราเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน มีอะไรแบ่งปันกันช่วยเหลือกันมีโชคลาภเราก็จะมีโชคลาภไปด้วยกันพร้อมๆกันขอให้ได้ขอให้โดนขอให้ปัง49กับ17 49กับ17แค่นั้น ส่วนใครที่ชอบเล่น3ตัวก็เอาไปซื้อ3ตัวได้ แต่ว่าในใจปู่ก็มีแค่นั้นคือ49กับ17 49บน17ล่าง จ้ะ
ฟังแบบชัดๆเต๊ดๆเลยเอาคุณผู้ชมนะฟังให้ชัดเลยนะ
วันนี้ก็ออกแต่
49กับ17
49บน17ล่าง
17ล่าง
<laughs> ก็มันก็แล้วแต่ดวงวาสนา
โทษ
ถ้าถูกก็ถูกถ้าไม่ถูกก็ไม่เป็นไรงวดหน้ายังมีอีกทุกเดือนเขาออก เดือนหนึ่ง2 ครั้งเรายังมีเวลาให้เล่นเพราะว่าเลขเราไม่เยอะให้แค่นี้แหละ3ตัว2ตัวก็จะไม่ให้อีกแล้วให้แค่นี้ ก็จบแค่นี้
คลิป
จะไม่มีตัวอื่นเดี๋ยวเลขมันจะเคลื่อน อย่าขอให้ถูกขอให้มา17กับ49ให้มาจังๆโดนกันทุกคนรวยกันทุกคนนะจ๊ะ แบตเตอรี่เหลือ 2%
ครับแบตเตอรี่ก็จะหมดแล้วนะครับคุณผู้ชมนะ
แบตเตอรี่จะหมดแล้วก็ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนให้ทุกคนรวยถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคน49กับ17ให้ได้ให้มั่งให้มีให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านณจังงังขอพรองค์ปู่เจ้ากาดำจงประทานพรให้ทุกคน
คุณผู้ชม
สำเร็จสำเร็จร่ำรวยร่ำรวยโชคดีโชคดีทุกคนทุกท่านเทินสาธุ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 
สาธุสาธุสาธุครับผม
วันนี้ก็ถือว่า เป็นวันดีเป็นฤกษ์ดี ช่องขุมทรัพย์พญานาค มา ร่วมสมทบสร้างวิหารองค์ปู่เจ้ากาดำแล้วก็รับองค์ปู่เจ้ากาดำไปให้ยังลูกศิษย์ลูกหาเพื่อได้ส่งให้ ก็ตอนนี้องค์ปู่ก็ เหลือน้อยแล้ว
ครับ
มีไม่เยอะเพราะว่าปู่สร้างน้อย เหลือประมาณ200องค์ตอนนี้
เหลือ200 องค์ปู่
เหลือประมาณ200องค์ เหลือประมาณ200องค์เพราะว่ารายได้ที่เราได้มาก็สร้างวิหารปู่ทั้งหมด ตอนนี้ก็เหลือแต่ฉาบกับแต่งลายของโบราณ ตอนนี้ท่านใดที่สนใจบูชาก็ติดต่อไปยังช่องขุมทรัพย์พญานาคหรือ สอบถามรายละเอียด เรื่องต่างๆก็ถามไปอย่างขุมทรัพย์พญานาคได้เลย
ครับ ต้องขอบคุณญาติธรรมที่โอนเข้าบัญชีปู่ก็เยอะเยอะมากก็โทรมาถามเนาะ ก็ปู่ก็ได้รับแล้วเนาะปู่
ปู่ก็ได้รับแล้วได้รับทุกคนแล้ว
แต่ปู่ไม่อาจที่จะบอกได้หมดว่าใครเป็นใคร
บอกชื่อทุกคนไม่ได้
เยอะ
<laughs> เยอะเยอะมากนะก็อนุโมทนาบุญทุกคนทุกท่านที่ได้ร่วมสมทบสร้างวิหารปู่กาดำเดี๋ยวใกล้จะแล้วเสร็จยังไงก็คงติดตามในช่องขุมทรัพย์พญานาคต่อไป อาการอัปเดตการก่อสร้างไปเรื่อยๆ
ครับ
จนกว่าจะเสร็จ
ครับ ในส่วนตัวเลขปู่ก็ไม่ได้เขียนให้ปู่บอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนเขียนในครั้งเดียว
เขียนให้ครั้งเดียวพอเอาตัวนั้นเดี๋ยวมันจะเพี้ยนเอาตัวใหม่มันก็ใหม่ไปเรื่อย
ครับ
เอาแค่นั้นพอเอาแค่นั้น สาธุโอมทิวาตะปฏิอาทิตโยสีหราชมโนมโยจันโทปนรโสสโมนะโมโชติรโสยาโตสัพเพชนาพหูชนากระพเนตุอังคียคเมริโรอาจเมียนสงาราศีโดรุไคอินบรัง จัดอังกปัวโดยดวงแก้วเมียนพนมยุกุนตรด้วยเดชะบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำผู้ทรงฤทธิ์ ลูกกูจะนึกคิดสิ่งใดจงสมปรารถนาณกาลบัดนี้โอมประสิทธิเมโอมประสิทธิเม พรหมาบันดาลเทวาบันดาลอินทราบันดาลปู่เจ้ากาดำบันดาลบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลเงินบันดาลทองให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านณจังงัง
โชคดีโชคดีเด้อกับ349กับ317 4917
ปู่ชอบจะ49กับ17นะ
ผู้โชคกับ49กับ17
49อาจจะมาข้างบน17อาจจะมาข้างล่าง ก็รอดูตอนออกตัวนี้ปู่ก็ให้ไป 99.99% อีก 1% ค่อยมาเอาตอนหวยออกว่าจะ 100% ไหม
ผู้บอก 99% เหลือแค่ 1% แล้วครับผู้ชมอันนี้ สรุปแล้วนะครับอ่ะ ไม่ต้องบอกว่าปูจะบอกว่าลงล่างกลับไหมหรืออะไรไม่ต้องถามเราได้แค่นี้
ก็แล้วแต่เราไปแต่เอาเองแต่ว่าที่ ให้ก็คือแค่นั้น
ครับนี่เลขมาตั้งแต่ปูเขียนในเสานะครับ ตัวนี้เลยนะครับเลข ประมาณนี้ไม่มีอะไรนะครับแค่กลับ บนล่างเฉยๆ49 17 49กับ17แค่นั้นเอง เดี๋ยวปูบอกว่า อาจจะสลับกันนะครับ49 อาจจะมาเป็นบน
สลับ 3ไปอยู่ข้างล่าง
อ๋อ สลับ3อาจจะอยู่ข้างล่าง เป็นแนวทาง
นี่ไงเพราะว่าตอนแรกปู่เขียนให้317ใช่ไหม
ครับ
แล้วปู่กลัวว่ามันจะมา349 49อาจจะขึ้นบนเพราะว่าปู่ฝัน ก็เลยชัก3ขึ้นบนเลย
อ๋อปู่ฝันเมื่อคืนนี้นะปู่
ฝันเมื่อคืนนี้ฝันว่าเอาพระพุทธรูปขึ้นมาจากดินพระพุทธรูปก็เลข9แล้วแล้วก็เด็กทารกอีก4คน
อ๋อ อ๋อ สี่คน
น่าจะ49ขึ้นข้างบน
ครับ ให้ FC ช่วยตีด้วยนะบางทีปูอาจจะตีไม่ถูกบางคนอาจจะแม่นลองตีดูด้วยแต่ปูตีประมาณนี้เนาะ
ก็แล้วแต่ ลองดีด้วย เด็กทารก4คนพระพุทธรูปองค์ยืน1องค์เอาขึ้นมาจากดิน เอาขึ้นมาบนแล้ว
พระพุทธรูป เด็กสี่ก็สามารถออก ขึ้นบนก็ถ้าบนเนาะปูเนาะ49อ๋อใช่ ปู่ก็เลยตีเป็น49
ปู่ก็เลยให้49บน
ในส่วนของ17ก็ปู่อันนี้ตี
17ในปู่ฝันว่าปู่ถีบหมูลงน้ำหมูก็ 7น้ำก็1ก็แค่นั้นเอง
อ๋อ อ๋อที่หมูลงน้ำ ครับแล้วก็วันที่ องค์จตุรบะ จะ
องค์จตุรบาลมาถึงก็
วันที่ 17ครับวันที่17ด้วยนะครับ
วันที่ 17 เลขทะเบียนรถก็49
49อ๋อ ก็คลองจองกันหมดเลย
ลองจองกันหมดทุกอย่าง แล้วก็มาฝันอีก ปู่ก็เลย ชอบตัวนี้ก็เลยให้ตัวนี้ไป
แต่ละปูฝันแล้วซ้ำๆแล้ว
จำแล้วมันก็จะมาเลขเดิมมาเลขเดิม
นะ ฝันไม่รู้กี่รอบ
ก็ยังเห็นอยู่แค่นี้
อยู่แค่นี้นะครับ
ฝันเห็นแต่คนแก่ของเก่าคนแก่ของเก่าเงี้ยน่าจะเลขเก่า
เลขเก้าปูยังไม่ออกเนาะคุณผู้ชมเด้อ 49ปูยังไม่ออกนะ
เลขเก่าปู่ยังไม่ 49 ยังไม่ออก
49ยังไม่ออก แต่ถ้าปูให้อะไรนะ93935ตัวนั้นน่ะ <laughs> ทำไมจะออกไปแล้ว
แต่มันยังไม่ออกนะมันเก็บไปก่อนเก็บมาตามหลัง
เก็บไว้ก่อน ครับเก็บไว้งวดนี้มั้งนี่ เก็บไว้งวดนี้
เออมันออกหมดงวดที่แล้ววันนี้ซื้ออะไร
เก็บไว้งวดนี้นะครับคุณผู้ชมเนาะ เก็บไว้งวดนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับมาได้มาสนทนากับปู่เนาะ ก็พรปู่ก็ให้แล้วนะครับ
ให้แล้วให้ทุกคนโชคดีร่ำรวย
ให้หมดแล้ว ครับ สาธุสาธุต้องขอบคุณปู่มากนะครับวันนี้ปู่ไปไหนไม่ได้ติดน้ำท่วม
ติดน้ำท่วมไปไม่ได้รถก็เข้าไม่ได้รถก็ออกไม่ได้ก็ต้องอยู่ก่อนกักตัว
กักตัวปู่โดนกักตัว <laughs> เทวดากักตัว
เทวดากักตัวเดี๋ยวเพราะว่ากลัวดีที่ น้ำท่วมถนนคนมาเยอะ
อ๋อ
ก็เข้ามาไม่ได้
คือเขาเรียกว่าน้ำอุดมสมบูรณ์นะปู่
อุดมข้าวน้ำดี
ข้าวน้ำดีจำหลวงปู่สวงว่าอะไร
ใช่ข้าวน้ำดีใบตึกเกียร์
ข้าว ใบตะเกียข้าวน้ำดี ลำลากันไปครับขอบคุณคุณผู้ชมมากนะครับสาธุสาธุสาธุ สวัสดีครับผม